สวัสดีค่ะ ลูกค้าห้างทองหวังยังมีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้านำสร้อยคอน้ำหนักหนึ่งบาทมาอัปเดตให้ชมกันค่ะ ก่อนจะไปชมลายทองนะคะ ว่ามีลายไหนบ้าง ฝากลูกค้ากดติดตามช่อง YouTube ห้างทองหวังยังมีไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากลูกค้าเข้าไปกดติดตามนะคะ เพจทาง Facebook นะคะ ชื่อว่าเอ่อเพจห้างทองหวังอยากมีไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาชมลายกันเลยค่ะว่ามีลายไหนบ้างนะคะ มาเริ่มกันที่เส้นแรกเลยนะคะ ลูกค้าเส้นแรกนะคะ จะเป็นสร้อยคอลายเบนซ์ค่ะ แล้วก็จะมีขั้นด้วยตุ้มนะคะ ตรงตุ้มนะคะจะเป็นเอ่อฉลุลายนะคะ เป็นรูปลายไทยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวซูมให้ดูค่ะ จะเป็นรูปลายไทยแบบนี้นะคะค่ะ ตัวสร้อยนะคะก็จะเป็นลายเบนซ์ค่ะ ความยาวเส้นนี้นะคะจะยาวอยู่ประมาณ สิบแปด นิ้วนะคะ ลูกค้า ลายต่อมานะคะ ลายนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นลายห่วงแบบนี้นะคะ เป็นห่วงคู่ค่ะ แต่ว่าเส้นนี้จะเป็นงานโปร่งนะคะ เส้นใหญ่ๆนะคะ ใส่สวยๆแบบนี้ค่ะ ความยาวเส้นนี้นะคะ จะยาวอยู่ที่ สิบแปด นิ้วค่ะลายต่อมานะคะ ลายนี้ค่ะ จะเป็นลายห่วงคู่นะคะ ขั้นป้องค่ะ ความยาวเส้นนี้นะคะ จะยาวอยู่ที่ สิบแปด สิบเก้า นิ้วนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะลูกค้าลายนี้นะคะ ลายนี้นะคะ ตัวสร้อยจะเป็นลายเบนซ์แล้วก็ขั้นด้วยตุ้มสามตุ้มแบบนี้นะคะ ความยาวเส้นนี้ค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นิ้วนะคะลายต่อมานะคะ ลูกค้าลายนี้นะ เป็นลายที่ลูกค้าตามหากันมากๆ แล้วก็เป็นลายขายดีของทางร้านนะคะ เส้นนี้นะคะเขาเรียกว่าลายเบนซ์กลมค่ะลูกค้า เดี๋ยวหมุนให้ดูนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เลยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นลายเบนซ์กลมสวยๆเลยค่ะ เส้นนี้นะคะ ความยาวจะอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วนะคะต่อมาค่ะ จะเป็นลายประคำนะคะ จะเป็นลายเม็ดประคำแบบนี้ค่ะ นะคะ ซูมให้ดูค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ความยาวเส้นนี้นะคะ ยาวอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วค่ะลูกค้า เป็นงานประคำสวยๆ ขัดเงาสวยๆเลยค่ะ ลายต่อมานะคะ ลายนี้จะเป็นลายป้องอ้อยนะคะ ตัดลายสวยๆแบบนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ เนี่ยค่ะ ลายเขาจะเป็นลายประมาณนี้นะคะ ลูกค้า ความยาวเส้นนี้นะคะ จะยาวอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วค่ะ ใส่สวยๆเก๋ๆเลยค่ะ เส้นนี้ ต่อมานะคะ ต่อมาจะเป็นสร้อยคอลายป้องอ้อยนะคะสำหรับสาวๆนะคะที่ไม่ชอบงานตัดลายนะคะ เส้นนี้จะเป็นงานเกี้ยงแบบนี้นะคะ ขัดเงาเกี้ยงๆสวยๆแบบนี้ค่ะลูกค้า ความยาวเส้นนี้ก็ยาว ยี่สิบ นิ้วเหมือนกันนะคะ ลายต่อมานะคะ ลายนี้ค่ะจะเป็นลายโซ่นะคะ จะเป็นโซ่ขัดเงาสวยๆแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเส้นนี้จะเป็นงานโปร่งนะคะ ลายนี้นะคะคุณผู้คุณผู้หญิงก็ชอบนะคะ คุณผู้ชายก็แบบโดนใจมากๆนะคะ เป็นลายยอดนิยมค่ะ ฮอตฮิตตลอดกาลนะคะ ลายต่อมานะคะ ลายนี้นะคะเอาใจสาวๆหนุ่มๆนะคะ ที่ชอบงานโปร่งแต่ว่าอยากให้มีความแข็งแรง เส้นนี้ตอบโจทย์เลยค่ะลูกค้า เส้นนี้นะคะจะเป็นลายโซ่ไข่นะคะ ขัดเงาแบบนี้นะคะลูกค้า แบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นลายที่แข็งแรงมากๆนะคะ เป็นงานโปร่งที่แข็งแรงมากๆค่ะ เส้นใหญ่ๆสวยๆใส่แล้วแบบเก๋มากๆนะคะ สำหรับใครที่ชอบงานแข็งแรงนะคะ เลือกลายนี้เป็นหนึ่งเลยค่ะลูกค้า เป็นที่หนึ่งได้เลยนะ ลายนี้บอกเลยว่าแข็งแรงมากๆค่ะ ลายต่อมาค่ะ ลายนี้นะคะจะเป็นลายบิดวินเทจที่สาวๆนะคะ ตามหากันมากเลย เพราะว่าจะเป็นงานบิดวินเทจที่เป็นเส้นแบนๆแบบนี้นะคะ จะเป็นบิดแบบนี้ค่ะ แต่ว่าตัวสร้อยจะเป็นเส้นแบนๆแบบนี้นะคะ แต่เส้นนี้นะคะจะยาวหน่อยนะคะ ยาวอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วค่ะ สวยมากๆนะคะ เป็นบิดขัดเงาค่ะลูกค้า เวลาโดนแสงไฟกระทบนะคะ ก็จะวิบวับเงามากๆค่ะลูกค้า ใครที่ชอบลายแบบนี้นะคะ เลือกได้เลยค่ะ ลายต่อมานะคะ ลายนี้นะคะลูกค้าก็เป็นลายยอดฮิตเหมือนกัน ฮิตฮอตตลอดกาล ลายนี้มีครบไซส์นะคะ อยากได้ไซส์สั้นไซส์ยาวเราก็มีหมดนะคะลูกค้า ลายนี้ค่ะจะเป็นลายเบนซ์ค่ะ ลายเบนซ์โป่งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ มีครบไซส์นะ อยากได้ไซส์ไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นลายเบนซ์ขั้นตุ้มค่ะ ตรงตุ้มนะคะจะเป็นพ่นทรายนะคะ ตัดลายจิกเพชรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัวสร้อยนะคะ ก็จะเป็นลายเบนซ์ค่ะ ความยาวเส้นนี้นะคะ ยาวอยู่ที่ ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ ลายต่อมาค่ะ ลายนี้นะคะ ลายนี้ที่ร้านจะเรียกว่าหวายแฟชั่นนะคะ ตัวสร้อยค่ะจะเป็นลายผ่าหวายค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นลายเกลียวนะคะ ลูกค้าแบบนี้ค่ะ เป็นลายเกลียวค่ะ ความยาวเส้นนี้นะคะ ยาวอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ลายต่อมานะคะเป็นลายยอดฮิตสำหรับหนุ่มๆนะคะ เป็นลายโซ่ฝรั่งนะคะ ลูกค้าจะชอบมากๆเลยค่ะสำหรับตัวสร้อยนะคะ ที่เป็นลายโซ่แบบนี้ค่ะ ความยาวเส้นนี้อยู่ที่ ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ ใส่สวยๆเก๋ๆ ใส่แล้วหล่อเลยค่ะลูกค้า ใครหนุ่มๆที่อยากหล่อนะคะ เลือกเส้นนี้ได้เลยนะ ต่อมานะคะจะเป็นลายทาโร่นะคะ เส้นใหญ่ๆสวยๆแบบนี้ค่ะ ลายทาโร่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งลายยอดฮิตในใจหนุ่มๆเลยนะคะ ลายนี้นะคะใส่ได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ความยาวเส้นนี้นะคะ ลูกค้ายาวอยู่ที่เอ่อ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ สามารถสวมหัวได้นะคะสำหรับท่าน เอ่อ คุณผู้ชายที่หัวเล็กนะคะ ก็สามารถใส่เส้นนี้ได้นะ ยังไงก็สามารถเข้ามาลองก่อนได้นะคะ ลูกค้าว่าไซส์นี้เราใส่แล้วสวมหัวได้หรือเปล่านะคะ ทางร้านห้างทองหวังอยากมียินดีต้อนรับทุกลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ ลูกค้าแวะเวียนเข้ามาลองก่อนดูก่อนได้มาชมลายก่อนได้นะคะ ทางร้านยินดีต้อนรับลูกค้านะคะ แล้วก็ฝากลูกค้านะคะ ถ้าหากถูกใจลายไหนหรือว่าโดนใจลายไหนอยากจะสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะ อ่า สอบถามราคาทองนะคะ ก็สามารถทักไลน์เข้ามาได้นะคะ ไลน์แอดจะโชว์อยู่ที่จอนะคะ ลูกค้าอยู่แล้วนะ อยู่มุมด้านซ้ายมือของหน้าจอทุกท่านแล้วนะคะ แล้วก็ฝากลูกค้านะคะ เอ่อ เข้าไปกดติดตามนะคะ เพจห้างทองหวังอยากมีไว้ด้วยนะคะ เอ่อ หากลูกค้าบางท่านนะคะ เอ่อ อยากทราบราคาทองแบบด่วนๆเลยนะคะ ก็สามารถโทรมาที่ ศูนย์ ห้า หก สอง สอง เจ็ด ห้า ห้า หก นะคะ โทรมาได้เลยตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้านะคะ จนถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น คือ ห้าโมงครึ่งนะคะ ลูกค้า ห้าโมงเย็นนะ แล้วก็โทรมาได้นะคะ วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ วันอาทิตย์นะคะ แอดมินหยุดนะ จะไม่มีใครตอบนะคะ คลิปนี้นะคะ ลูกค้าก็ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะว่าคลิปหน้าจะมีลายทองไหนมาอวดลูกค้าอีกนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ